ละมาบัดนี้กล่าวถึงวิญญาณเจ้ามาคอยเอาข้าวห่อ รอหาลูกและเต้าสินำข้าวมาส่งบุญ เหลียวหาลูกพี่พุ้นจนว่าทั่วอาราม ถามหมู่มานำกันว่าบ่เห็นลูกหลานเจ้า หรือลูกเมามัวเล่นกลางคืนบ่ฮู้ตื่น ซั่นหมอ มาบ่คิดทำหูคุณแก้วพ่อแม่ตน มื้อนี้เพิ่นทำบุญกันจนเบิดทุกคนทั่วท้องถิ่นเด้อคำเนอ ทำบุญข้าวประดับดิน เดือน 9 มาปีละครั้ง แม่พาสร้างแต่เมื่อยัง ลูกแม่เหย เสียงกลองดังอยู่ตึงตัง เสียงกลองดังอยู่ตึงตัง ลูกไปนั่งอยู่ทางใดเด้นอ หมู่เพิ่นมานำกัน แม่เพิ่นเห็นลูกหลานแล้ว ลูกแม่ยังขัดข้อง จำเป็นอีหยังโน อีหยังโน